สวัสดีครับสารคดีท่องเที่ยวเชิง Chai-Lai พาท่านมากันที่เมือง HoiAn ประเทศเวียดนามครับ
เรา นั้น เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง เธอ เรา นั้น เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง เธอ ฉัน เป็นเพียง ส่วนหนึ่งที่เป็น เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจง
ครับตอนนี้เดินทางมาถึงสะพานตรังเทียน นะครับ ในเวลาบ่ายโมง แดดกำลังร้อนเลยครับ รถก็ยังนะรถก็ยังแบบมีหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยครับพลุกพล่านไปหมดเลย เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ ข้ามไปฝั่งเอ่อย่านเมืองเก่านะครับ เดี๋ยวจะลองไปชิมอาหารฝั่งนู้นด้วยละกันนะครับมีร้านอาหารอร่อยๆลองไปชิมดู อ่าไกลเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นแต่เราเดินไปกันดีกว่าครับเดินไปเรื่อยๆแดดร้อนมาก โกโก้ มาแล้วครับร้านแลกเทียนเราลองเข้าไปดูกันนะครับ เอ่อต้องมาให้ถูกครับของแท้ต้องปรากฏด้วย ไอ อี เท่านั้นนะครับร้านสีกระเบื้องสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับเพราะแถวนี้มีร้านคล้ายๆกันเยอะแยะหมดเลยครับอันนี้แลกทุนครับแลกเทียนแลกแทน เยอะไปหมดหลายแลกไปหมดนะครับ คือดูจากบูไอ้ Lonely Planet นะครับต้องเป็น ไอ อี เท่านั้นนะครับร้านนี้อันนี้เป็นแลกทุนครับเนี่ย แลกเทิร์นแลกเทียนอะไรเยอะแยะไปหมด โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูในร้านกันนะครับ
I was probably talking about some sort of British dude.
ในร้านก็จะเต็มไปด้วย การเขียนปากกานะครับ เมจิกนี่เราเห็นภาษาไทยด้วยครับ ขอให้ประเทศไทยจงเจริญครับ ภาษาไทยของเราเจอแล้ว นี่ครับทางร้านนะครับเต็มไปด้วยงาน ศิลปะบน ฝาผนัง
S H A N. Yeah, yeah. thirty meters.
เราเขียนกันหมดแล้วนะครับเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราจะลองเขียนบ้างนะครับ ลงชื่อบ้างนะครับว่า Chai-Lai มาเยือนแล้ว ตรงไหนดีเอ่ย รู้สึกที่เต็มไปหมดเลยนะฮะ ไม่มีที่เขียนแล้วฮะตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเยือนแล้วจ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกูดกูดกดไลค์นะกดไลค์ นี่เขาเขาจะแจกที่เปิดขวดเรานะครับเป็นลายเซ็นลายเซ็น ลงไปนะครับ อ่า เชื่อเลยครับ
ความลับ ในใจ ของเธอ ไม่อาจ รู้ เกินการจะพบเจอ เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มีการเชื่อมต่อ
ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเฝอที่เวียดนามนะครับ เป็นเฝอร้านที่อยู่ติดติดกับ แยก เอ่อภูอันโฮเทลนะครับอยู่ตรงแยกภูอันโฮเทลเลยนะครับก็น่าจะรู้จักกันดีใน สำหรับคนไทยนะครับเนื้อก็รสชาติอร่อยครับราคาก็ สามสิบ สามสิบพันดองสามหมื่นดองครับ ไม่รู้ว่าตอนจ่ายจะต้องจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ รสชาติใช้ได้ครับเนื้อ อร่อยดีเป็นเฝอเนื้อมีเครื่องเคียงมีผักให้กินเยอะแยะ รสชาติดีครับเยี่ยมเยี่ยมเฝอกันอิ่มหนำแล้วเราก็ต่อด้วยนี่ครับ เบียร์ครับ เบียร์ของเว้เลยนะครับ ราคาก็ หนึ่งหมื่นดองก็ราคาสิบห้าบาทไทยก็โอเคราคาเป็นภาพนั่งชิวๆริมถนนดูมอเตอร์ไซค์วิ่งไปมาเนี่ยครับ ต้องมาทดสอบรสชาติดูว่าจะเป็นไงแต่ลองลองลองดูดีกว่า คล้ายๆไฮเนเก้นนะครับสีเขียวเชียว ครับเดินทางมาสู่สะพานตรังเทียนยามค่ำคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็การจราจรนี่แบบ ละมุนวุ่นวายมากครับตอนนี้ มอเตอร์ไซค์เยอะมากครับ สีสันยามค่ำคืนของเมืองเว้นะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณสองทุ่มนะครับผู้คนก็ออกมา ทานข้าวจับจ่ายใช้สอยอะไรกันเนี่ยครับออกมา นอกบ้านกันครับ รถเยอะมากกว่าตอนกลางวันมากเลยครับที่เราเห็นกันตอนกลางวันนะครับตอนกลางวันจะสงบมากกว่านี้ตอนนี้ก็เลยแบบวุ่นวายหน่อยนะครับ เราลองเดินไปดูตรงสะพานกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ รู้สึกว่าจะสีสันสวยงามเขาประดับไฟอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ครับแล้วเราก็เดินมาถึงนะครับสะพานตรังเทียนยามค่ำคืนนะครับ แสงไฟประดับประดาสวยงามมากครับ สังเกตดูแสงไฟที่ประดับนี้ก็จะเปลี่ยนสีไปตลอดเวลานะครับ เปลี่ยนเป็นชมพูบ้างเหลืองบ้างครับมีบริการล่องเรือด้วยนะครับข้างล่าง สามารถล่องเรือได้นะครับชมวิวทิวทัศน์ประดับประดาด้วยแสงไฟต่างๆสวยงามมากเลยนะครับ อากาศเย็นๆสบายๆครับ หลังจากนั้นเรามาเดินดูเทรนเสื้อผ้าที่นี่กันนะครับตลาดนัด เดินตลาดนัดกัน ทุกคนก็เยอะแยะพี่น้องชาวเวียดนาม จับจ่ายใช้สอยกันเพียบ อันนี้คล้ายๆเป็นงานฝีมือนะครับ เป็นคล้ายๆพวงกุญแจงานฝีมือ จะบรรจุตัวอักษรลงไปข้างในนะครับ คนสนใจกันเยอะเชียว เด็กๆ
ความ ลับ ในใจ ของเธอ ไม่อาจ รู้ เกินการจะพบเจอ เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มี
ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงใจกลางของสะพานแล้วนะครับตังเทียน ดูตอนนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับ สะพานยามค่ำคืนของคืนนี้นะครับ บรรยากาศดีๆครับชิลๆริมแม่น้ำ ผู้คนก็ยังหนาแน่นอยู่ครับเยอะเลยวันนี้ คล้ายๆสะพาน ที่บ้านเราสะพานเหล็ก คล้ายๆที่กรุงเทพ ครับเดินไปเรื่อยๆครับชิวๆสบายๆ ครับตอนนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำ พี่น้องชาวเวียดนามนะมานั่งทานข้าวอะไรกันพบปะสังสรรค์กันนะส่วนใหญ่จะนั่งดื่มนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ริมริมริมแม่น้ำนะครับอากาศบรรยากาศก็ดีมากครับชิวๆ จะเห็นจะเห็นแสงไฟจากสะพานนะครับ อยู่ไกลๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับตอนนี้ตอนนี้ก็นั่งจิบเนี่ยเบียร์ Hue รสชาติดี พร้อมกับแก้มนะครับ กับแก้มวันนี้เป็นเอ่อ หอย คล้ายๆหอยบ้านเราเนี่ยนะครับ ราคาสิบห้าบาท หนึ่งหมื่นดอง มีพร้อมกับแก้มแตงกวา ก็น้ำจิ้ม ก็ต้องลองดูครับรสชาติเป็นยังไงนะครับ ลองชิมดู แกะมาแล้วครับ เราลองชิมดู เป็นหอย หอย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  ตอนนี้เดินทางลงรถมาแล้วนะครับ มาถึงที่เมือง HoiAn แล้วนะครับ มาแล้ว เจอแล้วครับ โคมไฟเพียบเลย
ที่มี ที่เธอ รู้สึก ต่อฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียที ถ้อยความที่มี ที่เธอ รู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มี ฉันอีก